โอ้โห หวานจัดประหลัดบอกแล้วครับกับแนวทางหน้าช่องของผมค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็มาตามนัดมาครบเต็มระบบ full option กันไปเลยครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านใดครับที่ติดตามแนวทางของผมหน้าช่องค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็ขอแสดงความยินดีไว้ด้วยนะครับแค่นั้นยังไม่พอครับ signature ในชมรมในครอบครัวชัวร์กว่าหน้าช่องมาทั้งสามอัลบั้มพร้อมกับตัวเน้นเต็มกระดานครับก็บอกไปแล้วครับว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องคัดผมจัดไว้ให้แล้วและวันนี้ครับจะมีคู่ไหนบ้างครับไปเลือกลุ้นเลือกเชียร์เลือกชอบกันได้เลยครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับขอฝากกดติดตามที่ช่องตุ๋งคอนเนอร์ไว้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดครับสนใจอย่างที่บอกครับง่ายๆครับใต้โปรไฟล์ของผมลองอ่านคำบรรยายสักนิดครับแล้วสกิดมาเจอผมได้ในชมรมครับและวันนี้ครับก็ต้องบอกหลายครับไปลุยกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องจัดไป ไปลุ้นกันคู่แรกเลยครับระหว่างเฟเนร์บาห์เช่ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสำหรับคู่นี้ครับฟอร์มทางเจ้าบ้านดูเอาการเหมือนกันครับมีความเก๋าเกมในบ้านครับไม่ว่าจะเรื่องชื่อชั้นประสบการณ์ครับและอีกอย่างครับมาตรฐานของทีมและผลงานของเขาก็ถือว่ามีความชัดเจนเล่นในบ้านก็ถือว่ามีจุดแข็งครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์สามเกมล่าสุดที่ผ่านมายังมีหลุดมีร่วงมีไหลให้ได้เห็นครับฉะนั้นแล้วครับง่ายๆเลยครับไม่ต้องคิดเยอะครับจัดไปที่เจ้าบ้านครับอย่างเฟเนร์บาห์เช่ได้เฮแน่นอนครับจัดไปไปลุ้นกันที่คู่ต่อไปเลยครับระหว่าง พี เอ โอ เค ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลตาบีโกครับสำหรับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยครับมองไปที่เจ้าบ้านครับอย่าง พี เอ โอ เค ได้เฮแน่นอนครับเพราะห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยครับแถมในการเล่นในบ้านครับยังสร้างความมั่นอกมั่นใจและความฟิตในบ้านครับก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมายังสะกดคำว่าชัยชนะยังไม่เจอครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าเอาแน่เอานอนยังไม่ได้ครับฉะนั้นแล้วครับจัดไปที่เจ้าบ้านครับอย่าง พี เอ โอ เค โอเคเลยพ่อแม่พี่น้องจัดไปลุ้นกันที่คู่ต่อไปเลยครับระหว่างดินาโมซาเกร็บครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาชิงเกงครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าเกิดจะวัดกันปอนต่อปอนก็ถือว่าเป็นคู่ขี้สูสีครับมาตรฐานของทีมหรือในช่วงฟอร์มช่วงนี้ครับก็ถือว่ามีความมั่นใจกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าเกิดจะให้ผมเลือกมองในค่ำคืนนี้ครับผมขอให้มองไปทางทีมเยือนครับอย่างลาชิงเกงเก่งนอกบ้านครับไม่ว่าจะเรื่องชื่อชั้นประสบการณ์หรือองค์ประกอบหลายๆอย่างวันนี้ก็ถือว่ามีความโดดเด่นครับวันนี้ง่ายๆนะครับจัดไปที่ทีมเยือนครับอย่างลาชิงเกงครับหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบอีกเวอร์ชันหนึ่งครับขอเลือกมองไปที่สกอร์ขึ้นดอยได้เลยครับอย่างดีก็ชนะอย่างแย่ก็แค่เสมอผมเชื่อว่าวันนี้ครับสกอร์ขึ้นดอยวันนี้มีให้เห็นแน่นอนครับไปลุ้นกันเมตที่สามเมตที่สี่พอแม่พี่น้องจัดไป ไปลุ้นกันที่คู่ต่อไปเลยครับระหว่างเซลติกครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุตการ์ดครับสำหรับคู่นี้ครับฟอร์มก็ถือว่าคู่ขี้สูสีมาเลยทีเดียวครับแต่จะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งวันนี้ก็คงกลืนไม่ลงคายไม่ออกครับผมบอกได้เลยว่าสกอร์ค่ำคืนนี้ครับขึ้นดอยแน่นอนครับไปลุ้นกันเมตที่สามเมตที่สี่วันนี้มีให้เห็นกับเก้าสิบนาทีครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับผมขอยื่นพื้นไปที่เจ้าบ้านครับอย่างเซลติกครับเป็นขุมกำลังที่เกมลุกปุ๊บปั๊บเกมรับสวนกลับก็ถือว่ามีโอกาสในการทำประตูได้ลุ้นแน่นอนครับวันนี้จัดไปที่ เซลติกได้เลยครับ และก็ไปลุ้นกันที่คู่ที่ ห้า เลยครับ ระหว่างพานาทินไนกอสครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิกตอเรียพันเซนครับสำหรับคู่นี้ครับมองไปทางทีมเยือนเลยครับเพราะว่าทางฝั่งเจ้าบ้านครับยังมีหลุดมีร่วงมีไหลให้ได้เห็นครับเกมนอกบ้านก็ถือว่าวันนี้ขอเชื่อใจไปที่วิกตอเรียพันเซนครับเพราะว่าเจ้าบ้านช่วงนี้ครับก็ถือว่า สาม วันดี สี่ วันไข้เอาใจยากเสเหลือเกินครับวันนี้จัดไปที่ทีมเยือนครับอย่างวิกตอเรียพันเซนเล่นดีแน่นอนครับและก็ไปลุ้นกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นออเดอร์สุดท้ายที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ครับระหว่างลิวครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซเวนาครับสำหรับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะครับมองไปที่ทีมเยือนครับอย่างเซเวนาช่วงนี้กำลังมีความมั่นอกมั่นใจไม่ว่าจะเกมนอกบ้านหรือเกมในบ้านครับมาตรฐานของทีมก็ยกระดับความฟิตก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันครับวันนี้สไตล์ดุดันต้องยกให้ทางฝั่งทีมเยือนครับอย่างเซเวนาครับวันนี้ง่ายๆเลยครับจัดไปที่ทีมเยือนอย่างเซเวนาครับก็จบกันไปแล้วครับหลากหลายซิกออเดอร์ซิกออเดอร์ที่ผมได้คัดสรรมาให้เพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรชอบทีมไหนคอมเมนต์มาได้นะครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนไม่ว่ากันครับก่อนจากกันมื้อนี้ครับบ่มีอย่างไรครับขอให้มันหมานคือเก่าเลยครับแล้วไปเจอกันได้ในชมรมครับขอเป็นน้องจัดไป